สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับ วันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีวันจันทร์สดใสสดใสวันนี้ครับ
<laughs> พอร์ตเราสดใสหรือเปล่านะ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวดูนะครับบางคนพอร์ตบอกหุ้นวิ่งแต่พอร์ตกูนิ่งอยู่มาดูอีกทีนะวันนี้
<laughs>
ครับงั้นก่อนดูเออฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
อ่าครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับตอนนี้ทุกวันตอนจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่ม
อ่าครับ อ่าครับสี่ทุ่ม
อ่า กางมุ้งรอกันเลยครับ
ครับเอามาเรามาเข้าหน้าจอของกราฟเทคนิคเข้าหุ้นกันเลยวันนี้นะครับ
อ่า
อืมครับอ่ะมายังครับตอนนี้
มาแล้วครับ
มานะครับโอเคนะครับวันนี้เซตวันนี้นะครับเซตวันนี้ต้องบอกว่า ก็มาแล้วนะครับมาแล้วจุดจุดที่รอคอยมาแล้วคือจุดที่ให้ break high คือเนี้ยวันนี้เบรกแบบเฉียดฉิวมากนะครับขอดูนะใช่เบรกนิดหนึ่ง
<laughs> ทีเดียว
เปิดกระโดดและยืนเหนือได้นิดหนึ่งนะครับจริงเขาขึ้นไปเขาขึ้นไปไปยืนบวกเหนือพอสมควรแล้วนะแต่ยืนไม่อยู่แล้วยืนพักลงกลับมาพักลงมาเนี่ยใช้แนวต้านเดิมเนี่ยมาเป็นแนวรับแบบนี้สวยเลยครับแม้ว่า
อือฮึ
volume วันนี้ volume จะไม่หนามากแต่เพื่อจะป๋าดันกันทั้งหลายช่วยกันดันจนเซ็ตให้ผ่านตรงนี้ได้
<laughs> ไม่เก่ง
มีรายการป๋าดันวันนี้มีการป๋าดันแน่นอนวันนี้
ดันกันแบบไม่เกรงใจพี่ใหญ่อเมริกาเลยเหรอครับ
เออ แอบดันของบ้านเราเพราะว่าคือทรงกราฟบ้านเราเนี่ยต่อถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นมีโอกาสเป็นกระทิงได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
อืม
แบบรถนี้ทีนี้ก็พยายามดันให้ยืนเหนือให้ได้เพื่อเตรียมหอบขึ้นไปทิศทางที่อยากเป็นต่อนะครับสำหรับเซ็ต
อืม
สวยครับก็ต้องบอกว่าถ้าพักตัวลงมาไม่ปิดแก็บพันประมาณแต่พันหกร้อยหกสิบเอ็ดหรือเนี่ยนะอย่าอย่าปิดโซนนี้นะนะครับพันหกร้อยห้าสิบสี่ลงมามาปิดเนี่ยนะย่อลงมาแล้วขึ้นเบรกได้ต่อคราวนี้จะไปจะแข็งแรงแล้วนะครับสำหรับเซ็ตครับ
อือฮึ ครับ
อ่าทีเซ็ตเรื่องของเซ็ตมาดูหุ้นนี้แต่ละตัวนะครับวันนี้ตัวไหนติดสแกนของอ่ากลุ่มพวกเราเข้ามาครับวันนี้ครับ
เอ่อ วันนี้นะครับที่นักเรียนหุ้นเราสแกนมาครับ ตัวแรกเลย เอช แอล ครับ
เอช แอล นะครับ เอช แอล นะครับตัวนี้คุณคุณไม่เคยดูใช่ไหม เอชแอลนะครับ
เคยครับ เคยเนี่ย ชื่อขึ้นอยู่ <laughs> ไม่ได้ดูกันนานแล้ว
อ่านะ H เออนะครับ เอชแอลก็วันนี้ต้องบอกว่าคือชุดนี้นะครับหลังจากพักตัวลงมาไม่นานมากในพักเนี่ยเนี่ยเริ่มพักตัวเป็นลงประมาณยี่สิบเอ็ดเดือนสี่อ๋อก็พอสมควรกันนะ
เออ นานนานนาน <laughs> หลังสงกรานต์
เออเมื่อเมษาก็พักตัวลงมาแล้วจบการพักตัวชุดนี้ก็คือยก high ยก low ขึ้นมาทำให้ high low เสร็จย่อตัวไม่หลุด high low นะแล้วก็ big white break ไปอีกแล้วก็สร้าง high low วันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นข้ามต้านชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกว่า เอช แอล เตรียมไปต่อแล้ว แนวโน้มมันมีมีสิทธิ์เตรียมไปต่อค่อนข้างแน่แล้วครับแบบนี้นะครับก็
อืม ครับ
ต้านใกล้ๆก่อนนะรออยู่ใกล้ๆก่อนก็ต้าน lower high ประมาณแถวๆโซน ยี่สิบเก้าจุดสาม บาทตรงนี้ก่อนครับ
อือฮึ
ยี่สิบเก้าอ๋อยี่สิบเก้าจุดไม่ใช่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ตรงนี้ครับส่วนนี้ครับเป็น lower high ที่จะผ่านนะครับ ข้างหน้านะครับถ้าเกิด เอช แอล เขาย่อตัวลงมาให้สวยนะ แนวรับแนวรับก็ควรจะอยู่โซนประมาณนี้แต่แถว ระหว่าง gap แถว ยี่สิบหกจุดห้า โซนนี้ จะปิด
อา
gap นะ ถ้าไม่ปิด gap จะสวยครับซึ่งทรงกราฟแบบนี้ สวย pattern แบบนี้สวยมีการจบขาพักตัวคือชุดเนี้ยมองเป็น A ได้เลยนะครับแล้วชุดนี้กำลังขึ้นทำ
ครับ
B นะครับก็ตอนนี้เริ่มเป็น
อืม
weak B แล้ว งั้นถ้าเกิดว่าเข้าไปที่ normal B ได้ก็จะไปอยู่โซนแนวต้าน normal B อยู่นู่นสามสิบสองแต่ว่าก่อนไปถึงจุดนั้นนะก่อนไปถึงจุดนั้นมาดูเนี่ยโซนแรกก่อนโซนเนี้ยแต่เรา ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ก่อนนะครับที่จะผ่านใกล้ๆก่อน
อือฮึ
เราหุ้นเขาก็ราคาขนาดนี้บางทีวิ่งไม่ถึงกันแรงมากนะครับสำหรับ เอช แอล แต่วันนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่เบานะบวก แปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆทีเดียวในวันนี้ครับอ่านะ
แรง
พร้อม volume ก็เริ่ม peak ขึ้นมานะครับ
ๆ ครับ
indicator ยังชี้ทิศทางไปในเชิงของ convergence ที่จะไปต่อไม่ไม่มีอะไรที่เป็น divergence ไม่เห็นสำหรับ เอช แอล งั้น stop loss นะครับ stop loss นะครับ stop loss ตาม Dow Theory ก็อยู่นี่ครับที่ตรงทำ bottom แถว ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ครับ stop loss อยู่ตรงนี้ครับ
อืม ครับ
แนวต้านถ้าผ่านตรง ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ไปได้ low high ถัดไปไป test ก็ประมาณอยู่โซนสัก สามสิบจุด อ่าสามสิบ บาทกลมๆก่อนนะครับแนวต้านจิตวิทยา ก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ ตามลำดับสำหรับ เอช แอล ทรงมาดีครับก็น่าจะ
อืม
คือทรงแบบนี้จบขาพักตัวขานี้เรียบร้อยแล้วครับ พักตัวลงมาชุดนี้มีโอกาสไปขึ้นไป test high ที่สามสิบสองบาทนี้ได้เหมือนกันนะถ้าถือระยะกลางระยะยาวพอไหวครับตัวนี้ครับ เอช แอลครับ
อืม ครับ
ครับอ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ เอส ดี ซี ครับ
เอส ดี ซี นะครับ เอส ดี ซีครับ
ใช่ครับ
อ่า เอส ดีซีนะครับก็
อ่าห่างหายกันไปนานเหมือนกันตัวนี้
อ่าคือเคยดูกันไว้ตอนนั้นที่บอกว่าเขายังเป็นแค่ขาเด้งนะ
อือฮึ
ชุดนี้ลงมาทำ low แล้วก็เด้งขึ้นมา เด้งเสร็จก็ย่อลงมาคราวนี้เขาย่อเสร็จเนี่ยเป็น higher low นะครับย่อเนี้ย เปลี่ยนแนวต้านเดิมที่เคยต้านเห็นไหมปะทะบ่อยๆมากในต้านนั้นเนี่ยเปลี่ยนต้านมาเป็นรับละแล้วก็เริ่มเด้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งจังหวะเนี้ย
ครับ เป็นรับเลย
แม้ว่าจะยังไม่กลับตัวก็มองว่าเป็นจังหวะ buy on dip ที่พอพอได้เหมือนกันนะ
อือฮึ
นะครับแต่ต้องระวังว่าถ้าเราดูตี trend line คลื่นย่อยก็จะพบว่าเขามี downtrend line อยู่ในคลื่นย่อยเหมือนกันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าก็คือ stop loss ก็เนี่ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต้องปล่อยเลยนะ
อือฮึ
ถ้าหลุดตรงนี้ต้อง cut ก่อนเลยแม้ว่าจะโดย Dow Theory ยังไม่ใช่แต่ว่า เขาย่อลงมาแบบนี้แล้วก็มีทรงของ downtrend line รออยู่ต้องถ้าเกิดว่าไม่ไปต้อง cut ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านแนวต้านนะครับแนวต้านก็รออยู่ตรง แต่แถวโซน ศูนย์จุดสามสาม ก่อนนะยังไม่ต้องไส้เอา ศูนย์จุดสามสาม ตรงนี้ก่อนให้ผ่านตรงนี้ก่อน
อืม
งั้นถ้าดูแนวต้านดูแนวรับก็ก็พอได้กันอยู่นะแล้วก็ ถ้ามองว่าถ้าเขากลับตัวเป็นต้นเทรนได้นะครับถือระยะกลางระยะยาวก็โอเคนะวันนี้ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้แล้ว แนวต้านถัดไปก็ถ้าผ่าน ศูนย์จุดสองเก้า ไปได้ก็นั่นแหละ ศูนย์จุดสามห้า ซึ่งเป็น lower high ตรงนี้ครับที่จะไป test สำหรับ เอส ดี ซี ครับ
อือฮึ
อาร์ อาร์ พอได้นะคุ้มนะถือระยะกลางยาว แต่ต้องย้ำนะครับ อาร์ อาร์ คุ้มก็ต่อเมื่อ cut loss ได้เลยจังหวะที่เขาหลุด stop loss นะครับ
ครับ
เอ ส ดี ซี ครับ
อ่ะ
อ่ะตัวต่อมาครับ
เอ จี อี ครับ ตัวนี้เราดูกันมาเรื่อยๆเลย
เอ จี อี นะครับถ่านหินถ่านหินนะถ่านหิน
ถ่านหิน
อ่านะครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอก
โอ้โห
นะครับเขาพักตัวมาประมาณโซนนี้ใช่ไหม
ครับใช่
แต่แถวเดือน เดือนมีนานะครับลงมาพักตัวมีนา
มีนา พักยาวเลย
แต่การพักตัวในขาขึ้นเขาเป็นคันพักแล้วก็ sideway อยู่กรอบบนอ่ะคือย่อลงมาได้ลึกมากนะแล้วก็ทำ
อืม
sideway เรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยๆดันช่วงหลังเนี่ยสังเกตไหมครับ
ครับ
พอหลังจาก sideway เสร็จช่วงนี้เริ่มมี sideway up คือยก high ยก low ขึ้นไปขึ้นย่อยหน่อย ย่อไม่หลุด high low แล้วก็เปิดกระโดดแล้วมากองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นวันนี้นะครับวันนี้
ขวดเลย
รอจังหวะปั๊บใช้จังหวะ big white เปิดทีเดียวแบบข้ามต้านใหญ่ไปเลยซับเอ
อือฮึ
จี แบบนี้ เป็นสัญญาณที่จะขาขึ้นค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับสำหรับ เอจีมีสิทธิ์ไปต่อแรงๆได้เลยนะครับแต่ว่าถามว่าแล้ว
อืม
จังหวะแบบเนี้ยเข้าได้เลยไหมพี่ ขอดูนะครับตัวของ indicator ยังเป็น convergence ทั้งหมดก็จริงแต่วันนี้เนี่ยเราดูนะครับ บวกสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้ววันนี้
โอ้ยเยอะไปเยอะไปละเยอะไปละ
นะครับ ตอน stop loss ค่อนข้างลึกทีเดียว คือถ้าใครจะเข้า stop loss เนี่ยอยู่ที่
สี่จุดสองสี่
ตรงโซนที่กองกองเลยนะครับคือคนที่ย่อลงมาเป็น gap ประมาณ สี่จุดสองสี่ ตรงนี้ครับ stop loss อยู่นี้ลึกลึกนะครับลึกแต่แนวต้านถัดไปอยู่ไหนต้องไปดู time frame week แล้วครับ week ไม่เจอด้วยเอา
อืมหาไม่เจอแต่ดูมันดูเดือนไปเลย
ต้องดูมันครับ
ครับ
โอ้มันมันยังพอเจอยังมีแนวต้านให้เล่นอยู่นะ
เอามันเจอ
ก็ต้านถัดไปก็ประมาณตีว่าหกบาทก่อนนะ
หกบาท
หกบาทรวมกลมๆก่อนนะก็ผ่านหกบาทไปได้เนี่ยมันอยู่แถวนี้หกบาท หกจุดหนึ่งศูนย์ หกจุดหนึ่งห้า ประมาณนี้นะครับอยู่ในแนวต้านที่รออยู่ใกล้ๆตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าแนวต้านก็ไม่ รออยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ ส่วน stop loss ก็ลึกไปนิดนึงรอเขาย่ออีกสักรอบหนึ่งค่อยว่ากันดีกว่าดู stop loss ก็ใหม่เดียวอีกสักรอบครับสำหรับ
ครับ
เอ จี แต่ว่าทรงหน้าน่าสนใจมากทรงมาแบบที่ เตรียมไปแน่นอนแล้วคือออกจากกรอบได้ออกจากกรอบขึ้นใหญ่แบบนี้มีสิทธิ์ไปได้ไกลครับ เอ จี ครับ
อืมครับ
แต่เข้าตอนนี้มันเสียเปรียบต้นทุนอ่ะไม่อยากให้ไล่ราคาตอนนี้นะครับ
ไล่ไล่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนอะอาจารย์
อ่านะครับไล่ไปนี่ก็อาจจะไปนั่นแหละครับ
เหนื่อยหน่อย
ต้องใกล้เข้าหน้าหนาวไปอยู่เป็นเพื่อนกับทางฝั่งยุโรปตอนนี้นะฮะ
<laughs>
ติดดอยด้วยกันเลยตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่า ครับตัวต่อมาครับ
เอ เอช ครับ
เอ เอช เอ เอช นะครับ
ครับ
อ่า เอ เอส นี่โอ้โหเอ
อือหือ
ต้องบอกว่าอีกตัวนึงของเขาแรงนะครับ
แทงแทงสวยเหมือนกัน
อ่าหลังจากที่พักแบบนี้นะครับ โซนก็พักลงมาเป็นซิกแซกลงมาพักใหญ่เป็นทำขา A พักใหญ่แล้วก็ breakout ได้ในคลื่นนี้ breakout ของเขาเป็นการ breakout ขึ้นไปยืนเหนือ อ่าเส้นสายสิญจน์ใหญ่เลย อี เอ็ม เอ สองร้อยเลยนะแล้วพักเสร็จก็พักอยู่เหนือด้วยนะ
อือหือ
หลังจากนั้นขยับพักสั้นๆไปต่อพักสั้นๆไปต่อเป็น strong trend แล้ววันนี้เปิดกระโดดไปต่ออีก ก็ไม่ต้องตี Fibo อะครับ ทรงนี้เข้า wave สามแน่นอนแล้วนะครับไป
ไปแล้ว
wave สามแล้วมีสิทธิ์ไปไกลสำหรับ เอ เอช volume peak มากด้วยนะ นั้นแต่เข้าได้เลยไหมถ้าเข้านะครับเอาเข้าดู stop loss ถ้าถ้าที่ gap ก็ประมาณสักยี่สิบแปดบาทเนี่ยยี่สิบแปดจุดห้าตรงเนี้ย gap เขานะครับตอนนี้
ก็ แปด จุดหก จุดห้า
สามสิบเอ็ดจุดห้า วันนี้บวกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
สิบ แรงอยู่แรงอยู่
ถามมันลึกไหมก็ก็ลึกอยู่เหมือนกันแหละนะ
<chuckles>
ครับ หรือบางคนบอกใช้ไม่ไม่ต้องลงมาเก็บล่างขอเก็บนี้พอตรงแท่นนี้เออถ้าปิดแถวแถวยี่สิบเก้า ศูนย์ยี่สิบเก้าจุดสองห้าตรงนี้โอเคก็ก็พอไหวอยู่นะไม่ถึงลึกมากถ้าใช้ gap ตรงนี้เป็น stop loss นะครับคือประมาณว่าปิด gap ก็เพนก่อนประมาณนี้
อืม
ทีแนวต้านแล้วครับแนวต้านถัดไปดูสิครับ ต้องดู time frame week ครับ
อ่าเจออยู่เจออยู่ครับเจออยู่
อ่า week แนวต้านถัดไปก็ไปเจอกัน lower high ประมาณสักแถวแถวสัก
สามสิบสี่หรือสามห้าเลยอาจารย์
สามสิบสี่บาทประมาณสามสี่บาทแถวเนี้ยใกล้ๆก่อนนะสามสี่บาทนี่เฮแต่ทรงแรงอ่ะทรงแรงมาก คือถ้ามองคลื่นใหญ่ของ time frame week นะครับ ชุดนี้พักลงเป็นทำ A เนี่ยนะ ชุดนี้จบการพักตัวแน่ๆแล้ว
อือฮึ
แล้วขึ้นไปยืนเหนือสองร้อยของ time frame week ได้ด้วยนะครับ
อืม
อ่างั้นทรงยืนยันเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับ เปิดกระโดดมาแบบนี้ด้วยมีสิทธิ์กลับไป test high เดิมได้เลยนะที่ประมาณสามสิบหกบาทถ้าทำแค่ normal B ก็สามสิบหกบาทนะ
อือฮึ
ถ้าผ่าน strong B ไปได้ก็ไปไล่กันเลยในสี่สิบบาทเลยว่าไปอีกทีก็ไปตี Fibo ดูอีกทีนะครับสำหรับ เอ เอช ครับ
อืม
สวยอยู่ครับ แต่ว่า ยังไงก็อย่าเพิ่งไล่ราคารอย่อก่อนก็ดีนะครับสำหรับ เอ เอช แต่ถ้าเขาเปิดพรุ่งนี้ถ้าเปิดกระโดดไปต่อนะ
<laughs>
ถ้าเปิดกระโดดไปต่อสำหรับคนที่ day trade เป็นโอเคตามสบายเลยครับจังหวะนั้นครับ
อืม
ถ้า day trade เป็นนะแต่ต้องต้องบอกที่ผ่านมาบางทีพอเขา
ครับ
break high เสร็จ เปิดเสร็จเปิดเปิดบวกหรือเปิดเท่าเนี่ยแล้วก็ร่วงลงมามีบ่อยอย่างนี้ไหมเห็นแท่งแบบนี้ไหมครับ มีเรื่อยๆเห็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไล่ราคามากนักถึงแม้ว่า อ่า indicator ต่างๆมากันทุกอย่างหมดแล้วเพราะโดยเทคนิคไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ดอยก็เชื่อมั่นว่าจะไปต่อในที่ดอยดอยทั้งหลายนะครับ
<laughs>
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่าต่อต่อมาครับสวัสดครับสวัสดหรือสวัสดเนี่ย
สวัสดนะครับสวัสดสีสวัสดเงินติดล้อครับ
หวัด สีสวัสดอ๋อสีสวัสดอ่า
อ่านะครับสีสวัสดเงินติดล้อ
อ่านไม่เคยถูกสักทีตัวนี้
อ่า จานเป็นนั่นแหละออกอ่านตามอ่านเรียกอ่านตามที่อยู่ในหัวพินิจแหละสวัสดสวัสดแล้วนี้
<laughs> ไม่มีใครให้สวัสดนะครับ <laughs>
SAWAD นี่นะครับเขาพักตัวมายาวนานนะ พักตัวยาวนานมากชุดนี้จริงๆแล้วมีอาการดิ้นรนเหมือนจะจะกลับตัวหลายรอบนะ แต่ไม่สำเร็จสักทีชุดนี้ก็หมายแล้วนะครับ ยก high นะครับยก higher low ขึ้นมาสำเร็จแล้วกำลังจะเบรกกลับตัวในคลื่นนี้ ขึ้นไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบได้ครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ถามว่าเข้าได้เลยไหมนะครับขอมาดูก่อน stop loss ลึกไหมพี่นะครับ stop loss ต้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วครับแต่แถวโซนประมาณสี่สิบแปดบาทนะครับ stop loss นะครับ ส่วนต้านรออยู่แน่ๆมี double top รอตรงห้าสิบสี่บาทนะครับ ก็ คือสไตล์ทรงของหุ้นใหญ่ในเซ็ตห้าสิบพวกนี้มันก็ไม่ไม่ ลงขึ้นลงอะไรไม่ค่อยแรงมากหรอกนะครับ แต่ว่า
ใน
ถ้าเล่นในเชิงถือกลางถือยาว อาร์ อาร์ คุ้มอยู่นะตัวนี้เพราะว่า stop loss เขาไม่ได้ลึกมากนะครับตัวนี้
อืม
แล้วก็มีโอกาสถือระยะกลางระยะยาว อาร์ อาร์ ก็คุ้มอยู่ ต้านถัดไปถัดจากตรงห้าสิบหกเอ้ยโทษห้าสิบสี่บาทถ้าผ่านไปได้ก็โซนถัดไป lower high ถัดไปก็ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครเฝ้าตรงนี้ถ้าผ่าน lower high ตรงนี้ได้นะสำคัญเลยตรงนี้นะครับ
อืมแตะเส้นพอดีด้วย
ประมาณอยู่ที่เอ่อประมาณ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า
ใช่ใช่
ตรงนี้นะครับ โซน lower high เนี่ยนะครับถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็คือน่าจะเป็นตรงสายสิญจน์ใหญ่เขานะ
ครับ อืม
คาดว่าจะเป็นทดสอบอาคมใหญ่ตรงสายสิญจน์นี่แหละ อี เอ็ม เอ สองร้อยสำหรับสวัสดิ์ครับ
ครับ
แล้ว volume ก็เริ่ม peak ขึ้นมามากก็ ก็มีโอกาสไปถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ได้มีโอกาสไปต่อถ้าผ่านไม่ได้ก็น่า stop loss ตามที่ให้กับไว้ก่อนเลยไปก่อนเลยนะครับเพราะเขายังไม่จบ downtrend line เขานะสำหรับสวัสดิ์ครับ
ก็จะเป็น ใช่ครับ ก็ลองตีเทรน
นะครับและที่ผ่านมาบอกว่า volume peak แล้วนี่พี่เอาได้เลยไหมมัน peak มาหลายรอบแล้ว
<laughs> พี่เมื่อไหร่แล้ว
เคย peak แล้วรอบแล้ว
ลองตี trend line ดูนะครับเราไปตีกันเองเนาะ
เออนะครับ
<laughs> ก็จะเห็นอยู่
นะครับ
ตีไม่เป็นเรามีสอนแล้ว
อ่ะตัวต่อมาครับ นะครับ
<laughs> อ่า เน็ตเบย์ครับ เน็ตเบย์ครับตัวต่อมาครับ
ตัวไหนนะครับ
เน็ตเบย์ครับ
เน็ตเบนะครับเน็ตเบครับอ่าเน็ตเบเน็ตเบครับ
ใช่
สายโอ้
อือหือ
สวยเลยเน็ตเบนะครับ หลังจากจบแน่นอนขา A แบบนี้จบแล้วครับจบเสร็จก็พักตัวนะครับกลับตัวแล้วย่อเป็น higher low พักไม่สั้นๆแล้วก็พักกรอบบนคราวนี้พักกรอบบนแล้ววันนี้ big ไว้เลยเพราะ volume มาแบบนี้สวยเน็ตเบสวย แบบนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ต้านนะครับ test ต้านคือต้านต้านที่ทำมานี่สามสิบสองบาทใกล้ๆก่อนซึ่ง เอ่อถ้าเข้าตอนนี้ต้องรอต้านเนี้ยมันใกล้ต้านนิดหนึ่งนะครับ
เล่นอยู่แถว
stop loss ลงมาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่
ยี่แปดจุดสี่ยี่แปดจุดห้า
ตามดาวที่ก็เลยตรงนี้ครับอยู่ที่ตรงแถว ยี่สิบแปดจุดห้า ตรงนี้ stop loss ครับ คือทรงมาแบบนี้นะครับจริงๆถ้าเข้าสามารถ คำนวณดูนะวัด ผมมองว่า stop loss ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะ
อือฮึ
คือไอ้ต้านเนี้ยไปชนชนต้านเนี้ยจะย่อลงมาก่อนก็ไม่เป็นไร มองว่ามีโอกาสขึ้นไป test ตอนนี้ประมาณแต่ละสามสิบสามบาทตรงนี้ได้ก่อนแล้วมีโอกาสขึ้นไป
ครับ
test ตัวของ ยอด high เดิม เพื่อไปทำเอ่อ normal B ได้ที่โซน สามสิบห้า บาท มีสิทธิ์เป็นไปได้ทางเน็ตเบย์ครับ
อือฮึ ครับ
เพราะหลังจากเขาย่อลงมาชุดนี้เนี่ยเป็นพักตัวนานชุดนี้เนี่ยพักเสร็จพักเป็นขา A แล้วก็ชุดนี้จบการพักตัว volume ก็เริ่มมาแล้วด้วย สวยอยู่ครับสำหรับเน็ตเบย์ครับ
อืม
สัญญาณ Divergence มาพร้อมแล้วนะครับทิศทางมาพร้อมหมดเลยครับ วัดดู Divergence ก็อ่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อได้สูงเลยชุดนี้ครับสำหรับเน็ตเบย์ครับ สวยอยู่ครับ
อ่า
ครับหมดยังครับมีเม้นถามอะไรบ้างไหมวันนี้
อ่ะวันนี้หมดแล้วครับ เอ่อ ไม่มีเม้นถามอะไรครับวันนี้
อ่านะครับ ก็ วันนี้ก็คึกคักกันหน่อยตลาดนะครับ มีโอกาสที่จะสร้างเรียกว่าล่อกระทงกระทิงให้วิ่งกันได้ในตลาดบ้านเราได้อยู่เหมือนกันนะ
<chuckles>
มาแนวแบบนี้นะครับ
ครับ
ติดตามดูว่าถ้าไม่มีข่าวอะไรรุนแรงชนิดว่าชนิดรับกันไม่ได้จริงๆนะ มีสิทธิ์ไปต่อได้ครับเซ็ตครับ
อืม ครับ โอเค
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมานะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่า ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลา เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ประมาณสี่ทุ่ม
ครับ
อ่า เจอกันกับการวิเคราะห์หุ้นทุกวัน
อ่านะครับ
นะอาจารย์
พบกันช่วงสี่ทุ่มวิเคราะห์หุ้นรายวันนะครับ
ครับ
อ่าแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ